ม้าก็กลัวยาย่า ยาย่าก็กลัวม้านะ อาจารย์ก็พาไปโดดหอทุกคน แต่ว่ายาย่าไม่ได้โดดนะคะ <laughs> ก็คือม้าเริ่มหันตูดใส่พ่อแล้วนะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกับยาย่าอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ยาย่าจะพาทุกคนไปเข้าป่ากันค่ะ ยาย่าก็คือ ลุยมาคนเดียวเลยนะคะ นี่เลย <laughs> ยาย่าเนี่ยจะไปดูห้างที่พ่อสร้างนะคะ ที่ข้างล่างนู่นไกลๆนู่นเลยนะคะ แต่ว่า มาเจอรถพ่ออยู่ตรงนี้ พ่อกับแม่นะคะ มาตั้งแต่เช้าละ คิดว่าน่าจะอยู่ที่นู่นกันแล้วนะคะ ไป เดี๋ยวยาย่าออกเดินทางเลยละกันค่ะ ไม่แน่ใจว่าพ่อกับแม่เนี่ยไปทางนี้หรือเปล่านะคะ แต่ว่ายาย่าจะไปทางเดิม ทางที่ พวกหมูอ้วนเนี่ยพวกเราไปเป็นประจำนะคะ ทางนี้เนี่ยยาย่าไม่ค่อยคุ้นชินนะคะ เดี๋ยวจะหลงทางซะก่อน ไปทางเดิมดีกว่า ทางที่ เขาเรียกว่าอะไร ไปตาม ขอบไร่ที่ชาวบ้านเขาปลูกข้าวนะคะ ไปตามทางเล็กๆ <laughs> ไป เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ ตรงนี้เนี่ยยังเป็นไร่ข้าวแล้วก็ไร่ข้าวโพดของชาวบ้านอยู่นะคะ ซึ่งทางนี้เนี่ย ไปบ่อยที่สุดละ จำทางนี้ได้แค่ทางเดียวนะคะ ถ้าไปทางอื่นนี่ รับรองได้เลยว่าหลงแน่นอน ทำไมเขามาถ่ายทางตรงนี้หรอ แล้วไปได้อยู่ไหมเนี่ย เดี๋ยวลองไปดูนะคะว่าไปได้อยู่หรือเปล่า ทางตรงนี้เนี่ย เขาขุด ทางอันเนี้ยเขาขุดเพื่อที่จะเข้ามาขนข้าวนะคะ ทุกคน ตอนก่อนหน้านี้จะเป็นเส้นทางเล็กๆเนาะ ทุกคนก็น่าจะจำได้อยู่ ไม่แน่ใจว่าจำได้หรือเปล่านะคะ แต่ว่า พอชาวบ้านเขาเกี่ยวข้าวเสร็จเนี่ย ข้าวนี่น่าจะเยอะนะคะ ก็เลย แบกไม่ไหวก็เลยต้องขุดทางเพื่อให้รถใหญ่เนี่ย สามารถเข้ามาขนข้าวได้ อ๋อ เข้ามาสีข้าวกันในนี้นี่นะ โอ้ย เข้ามาสีข้าวกันในนี้เลย นี่แหละ เขาขุดทาง นี่ ขุดทางเพื่อที่จะให้รถสีข้าว รถเครื่องโม่ข้าวเนี่ย เข้ามาโม่ข้าวได้ถึงที่ไร่เลยนะคะ นี่ โอ้แสดงว่าเพิ่งสีไป เพิ่งสีเสร็จใหม่ๆแน่เลย พวกข้าวของเนี่ย ยังไม่เก็บเลยนะคะ เพิ่งสีไปเมื่อเช้าหรือเปล่า นี่ยังมีข้าวของของชาวบ้านอยู่นะคะ แสดงว่าได้เข้าเยอะอยู่ทุกคน ฟางเยอะมาก ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยค่ะ แล้วไปทางไหนแล้วล่ะเนี่ย ญาญ่าก็จะไปตาม ไร่ของชาวบ้านไปเลยแล้วกัน เพราะว่าทางอยู่ข้างล่างนู่นแล้วนะคะ ญาญ่าเดินมาสักพักก็ ตอนนี้ก็เข้าป่าแล้วนะคะ เข้ามาอยู่ในป่าแล้ว เดี๋ยวไปเรื่อยๆว่าจะเจอพ่อกับแม่อยู่ตรงไหนนะคะ บรรยากาศวันนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะทุกคน เหมือนฝนจะตก จริงๆเนี่ยมันครึ้มๆมา 2-3 วันแล้วนะคะ บางวันก็มีฝน ปล่อยๆบ้าง บางวันก็ครึ้มทั้งวันฝนไม่ตกนะคะ ไป เดี๋ยวไปกันต่อเลยค่ะ ซึ่งทางที่ญาญ่ามาเนี่ยเดินมาแป๊บเดียว ก็มาโผล่ตรง คอกวัวของพ่อแล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดว่า มาทางที่เมื่อกี้อ่ะที่ ญาญ่าจอดรถไว้ทุกคนมันจะลงมาทางนู้นนะคะ มันจะโผล่มาทางนู้นซึ่งก็จะไกลกว่าทางนี้นะคะญาญ่าโผล่มาทางนี้ คาดว่าพ่อกับแม่น่าจะมาทางนู้นนะคะ ไปตามหาพ่อกับแม่กัน มารอบนี้รู้สึกว่ายุงจะเยอะขึ้นนะคะ ก่อนหน้านี้ที่มานอนเฝ้าวัวพ่อกับวรวิทย์กับพี่มั่วเขาเนี่ย ยุงไม่ได้เยอะขนาดนี้ วันนี้ก็คือบินเต็มหน้าญาญ่าเลย เอามาถึงฝั่งนี้แดดออกค่ะทุกคน เมื่อกี้ฝั่งนู้นยังครึ้มๆอยู่เลย ญาญ่าเดินมาสักพักนะคะ ก็มาถึงกระท่อมที่ ก่อนหน้านี้มานอนกับพวกวรวิทย์พวกพี่มั่วนะคะ แล้วก็มาเจอ ม้าพ่อ2ตัวนะคะ คิดว่าพ่อน่าจะต้อนมาขังไว้ในนี้นะคะ ประตูฝั่งนู้นปิด ประตูฝั่งนี้ก็ปิดนะคะ ไม่เจอพ่อกับแม่ ถ้าพ่อกับแม่ไม่อยู่ตรงนี้ น่าจะอยู่ข้างล่างนู่น ต้องเดินลงไปอีกนะคะ ทุกคนไป แต่ว่าญาญ่าจะ ฝ่า ม้า2ตัวนี้ไปได้ยังไง <laughs> เดี๋ยวม้าจะดีดกะโหลกเอานะทุกคน เดี๋ยวยาย่าหาทางที่มันมุดมุดลอดลอดไปได้ก่อนนะคะ ญาญ่าก็เจออีกทางหนึ่งนะคะ ก็เลยลอดมาอีกทางหนึ่ง มุดมาอีกทางหนึ่งนะคะ ส่วนม้าของพ่อก็อยู่ในนี้ ม้าก็กลัวยาย่า ยาย่าก็กลัวม้านะคะ <laughs> มาถึง ข้างล่างนี่แล้วนะคะ วิวก็จะอยู่ข้างหลังนู้น แต่ว่ายังไม่เจอพ่อกับแม่เลยอะ่ะ ก็คือเมื่อกี้ญาญ่าโทรหาแม่นะคะ แต่ว่าโทรไม่ติด ส่วนโทรหาพ่อเนี่ย พ่อไม่รับนะคะ ไม่รู้ว่าไปทำงานตรงไหนกัน แล้วห้างเฝ้าเสือพ่ออยู่ไหนนะทุกคน <laughs> อยู่ข้างล่างนู่นอีกเหรอ yaya ต้องเดินไปข้างล่างนู่นอีกเหรอ เดี๋ยวไปดูตรงกระท่อมข้างล่างนู่นว่าพ่อกับแม่อยู่ตรงนู้นหรือเปล่านะคะ yaya ก็เดินลงเขามาเรื่อยๆนะคะ กำลังหาห้างของพ่ออยู่เมื่อกี้โทรหาแม่ โทรหาแม่ละ โทรหาแม่ติดแล้วนะคะ แม่บอกว่าอยู่ข้างล่างนี่แหละ เดินลงมาเรื่อยๆเลย yaya ก็จะเดินลงไปเรื่อยๆนะคะ ว่าจะเจอพ่อกับแม่หรือเปล่า อ่ะ เดี๋ยวไปกันต่อเลยค่ะ เดินลงมาเรื่อยๆข้างล่างเนี่ยก็จะเจอกระต๊อบของพ่ออีกหนึ่งหลังนะคะ อยู่ตรงนี้เลยที่นี่เนี่ยมีกระต๊อบอยู่1 2 3 3หลังนะคะ แล้วก็คือ yaya เนี่ยออกจากบ้าน yaya ออกจากบ้านน่าจะประมาณ 10 โมงแล้วค่ะ แล้วก็ขับรถมาอีกครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงแล้วก็เดินมาอีกครึ่งชั่วโมงนะคะ ตอนนี้ก็เที่ยงละ 12 นาฬิกานะคะ ตอนนี้ก็คือ yaya จะพูดอะไรอะ พูดอะไรลืมไปแล้วทุกคน ที่นี่เนี่ย บรรยากาศร่มรื่นนะคะ แล้วก็ถึงแดดจะออกแต่ว่า ไม่ร้อนนะคะ แล้วก็จะเดินไปเรื่อยๆ เดินไปไม่ถึงสักที เพราะว่าค่อนข้างที่จะไกล ไม่ใช่ค่อนข้างที่จะไกล ไกลมาก นี่ประตูเปิดไว้อยู่ ประตูมันเปิดไว้ พ่อกับแม่น่าจะเปิดทิ้งไว้นะคะ ตอนนี้ก็มาอยู่ตรงป่าไผ่ละ ตรงที่ตอนนั้นน่ะ มาดู รอย ลายพาดกลอนนะคะ แล้วก็มาตามหา ลูกวัวของพ่อ3ตัวที่หายไปนะคะ ก็ข้างล่างนี่แหละ แต่ว่ายังไม่ถึงนะคะ อีกแป๊บหนึ่งก็น่าจะถึงละ โอ้ ตรงนี้ อะไรนะ <laughs> ตอนนี้อากาศเย็น ตรงนี้อากาศเย็นมาก สองข้างทางก็คือเป็นป่าไผ่นะคะ อันนี้นี่ถือว่าพ่อกับแม่เนี่ย yaya อยู่ที่นี่นะคะ yaya ก็เลยกล้ามานะคะ ถ้าเกิดว่าพ่อกับแม่ไม่อยู่ที่นี่เนี่ย yaya ก็ไม่มานะคะ มันไกลแล้วก็มัน ป่ามันอุดมสมบูรณ์นะคะ ก็รู้ว่าพ่อกับแม่อยู่ข้างล่างก็เลย มาได้นะคะทุกคน ไป เดี๋ยวไปกันต่อเลยค่ะ เดี๋ยวลงไปเรื่อยๆ ลงไปข้างล่างอีกนิดนึง อีกนิดเดียว นิดเดียวก็คืออีกประมาณ 10 นาที 15 นาทีอะ <laughs> คิดว่าอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันข้างล่างเลยแล้วกัน ถ้าเจอพ่อกับแม่อยู่ข้างล่างนะคะ ลงมาถึงแล้วค่ะ มาเจอวัว แล้วก็ได้ยินเสียงแม่ อยู่ในกระท่อมนะคะ ก็จริงๆไม่ถึง 20 นาทีนะคะ แค่ประมาณ 5 ไม่ถึง 10 นาทีด้วยซ้ำ เฮียจะเข้าไปข้างในได้ไหม มีวัวอยู่ตรงนี้ แม่อยู่นู่นนะคะ อยู่จินเจ้าอ่ะน่ะ โอ้ เฮ้ย น้องวัวมองหน้า โอ้ นี่ไง เจอละ เจอห้างของพ่อแล้วนะคะนี่ เดี๋ยวเราจะดูกันว่า ขึ้นได้หรือเปล่านะ yaya น่าจะขึ้นไม่ได้นะคะ สูงมาก นี่เลยพ่อกับแม่อยู่นี่นะคะ ดูสภาพแล้ว ไม่น่าขึ้นได้นะคะทุกคน สูงมาก นี่เดี๋ยวพ่อจะขึ้นไปข้างบนนะคะ ค่อนข้างที่จะอันตรายนะคะทุกคน yaya กำลังคิดว่าจะขึ้นไหมอยู่ <laughs> แต่ว่า yaya ก็ค่อนข้างที่จะกลัวความสูงนิดนึงนะคะเอ้ยมืดๆอ่ะทุกคนมองเห็นไหมเนี่ย
คือไปทำอะไร
<laughs> นู่นเลย พอยาย่าก็ขึ้นไปถึงข้างบนนู่นแล้วนะคะ ห้างเฝ้าวัว รู้สึกว่าวรวิทย์เนี่ยขึ้นไปนอนข้างบนนู่นแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้ นี่ก็จะเป็นกระต๊อบอีกหนึ่งหลังนะคะ ที่พ่อทำเอาไว้ พักนั่งพักนะคะ เวลาแบบมาดูวงดูวัวอะไรก็จะทำไว้ เวลาฝนตกอะไรอย่างนี้ก็จะได้มีที่หลบฝนด้วยนะคะ มีที่พักกินข้าวด้วยนะคะ แม่ก็ก่อไฟอยู่ตรงนี้ ส่วนพ่อเนี่ยยังไม่ลงมานะคะ อยู่ข้างบนนู่นอยู่ แต่ว่ากล้องตัวนี้มันมืดนะคะ มันย้อนแสงก็เลยมองไม่เห็นอะไรเลย yaya ก็นั่งพักให้หายเหนื่อยแป๊บนึงแล้วนะคะ yaya กำลังคิดว่าจะขึ้นไปข้างบนหรือเปล่า คิดว่าน่าจะขึ้นได้นะคะ แม่บอกว่าขึ้นได้ <laughs> แม่บอกว่าขึ้นได้นะคะอ่ะเดี๋ยวจะลองขึ้นไปหาพ่อข้างบนนู่นนะคะ พอยาย่าก็ลงมาแล้วค่ะ ขึ้นไปเอาของนะคะ อ่ะเดี๋ยวย่าจะขึ้นไปข้างบนแล้วนะคะ จะค่อยๆขึ้นไปนะคะ ญาญ่าก็ขึ้นมาเกือบจะถึงข้างบนแล้วนะคะ บอกได้คำเดียวเลยว่า เสียวมาก อ่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปนั่งข้างบนดูนะคะ โอ้ ก็น่ากลัวพอสมควรนะคะ เริ่มร้อนแล้วตอนนี้ แต่ว่าอยู่ตรงนี้เนี่ยพ่อจะเอาพวกสังกะสีเนี่ยบังหมดนะคะ เพื่อไม่ให้ลมเนี่ยตี ก็เลยมองไม่ค่อยเห็นวิวนะคะ แล้วก็มีพวกต้นไม้เนี่ยเยอะด้วย ข้างบนนี้ก็เลยจะมองไม่เห็นวิวนะคะ ก็คือพ่อสร้างไว้เฝ้าวัวนะคะ ใจก็คือตุ้มๆต่อมๆนะ แม่กับพ่อก็อยู่ข้างล่างนู่นนะคะ สูงมากอะทุกคน <laughs> อ่ะไหนๆ yaya ก็ขึ้นมาข้างบนนี้ละ แล้วก็ยังไม่กล้าพอที่จะลงไปนะทุกคน ถ้าเกิดว่า yaya ไม่กล้าลงไปนี่ทำไง <laughs> นอนอยู่ที่นี่เหรอ <laughs> เออ yaya ก็เลยบอกแม่ว่าแม่ไม่กล้าลงละ พ่อกับแม่ก็กินข้าวข้างล่างเลยนะ เดี๋ยว yaya จะมากินข้าวข้างบนนี้แล้วกันนะคะ นี่เลย วันนี้จะกินข้าวเปล่า มีนี่ด้วย นี่จะเป็นไส้อั่วมงนะคะ ที่วันนั้นเราไปเที่ยวงานที่พบพระ คุณนิดซื้อมานะคะ มีอยู่ 4-5 ชิ้น กินกับข้าว เดี๋ยวจะขอตัวกินข้าวกันเลยนะคะ เดี๋ยวจะกินข้าวใส่น้ำนะคะ เพราะว่าเดินมาเนี่ย หิวน้ำมาก อันนี้เนี่ย yaya ห่อมานะคะ แล้วก็พ่อกับแม่ก็ห่อของพ่อกับแม่มาอีกต่างหากนะคะ yaya ก็กินข้าวอิ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวจะลองนอนดู ว่านอนสบายหรือเปล่า แต่ว่ามันจะมีตัวนี้อยู่นะคะ จะนอนได้แค่ฝั่งนี้ นอนสบายนะคะทุกคน <laughs> ลมเย็นสบายนะคะ พอได้นอนปุ๊บเนี่ย หัวถึงหมอนปุ๊บเนี่ยก็หาวขึ้นมาทันทีเลยนะคะ แต่ว่านอนไม่ได้ เดี๋ยวนอนนาน เดี๋ยวพ่อกับแม่หายนะคะ เดี๋ยวนอนไปเดินมาตื่นขึ้นมาอีกทีพ่อกับแม่หายนะคะ yaya มาอยู่บนนี้เนี่ยความรู้สึกเหมือนกับสมัยก่อนนะคะ ที่เรียนอยู่เนาะ อาจารย์ก็พาไปโดดหอทุกคน แต่ว่า yaya ไม่ได้โดดนะคะ <laughs> ไม่ได้โดดเพราะว่ากลัว ก็เลยบอกอาจารย์ว่าปวดท้องโดดไม่ไหวนะคะ อาจารย์ก็เลยว่าโอเคงั้นก็ไปนั่งดูคนอื่นละกัน มี yaya กับเพื่อนอีกประมาณ 4-5 คนนะคะ ก็ไปนั่งดูคนอื่นเขาโดดกัน แต่วันนี้รับรู้ถึงความรู้สึกนั้นละ เพราะว่ามันสูงมาก แล้วก็เดี๋ยว yaya จะลงยังไงก่อนนะคะ ก็ ต้องลงให้ได้แหละ ก็จะค่อยๆลงไปนะคะ ต้องคอยระมัดระวังด้วยนะคะ เพราะมันสูงมาก ถ้าพลาดขึ้นมาก็คือจบเลยนะคะ เดี๋ยว yaya ก็จะลงไปข้างล่างละ พ่อกับแม่ก็กินข้าวหมดแล้วนะคะ อยู่บนนี้เนี่ยลมเย็นมาก ถ้าตอนกลางคืนเนี่ยน่าจะหนาวนะคะ อันนี้จะเป็นเสียง น่าจะต้นไม้กระทบกับหลังคาแล้วป่ะ โอเค เดี๋ยว yaya ก็จะลงไปข้างล่างแล้วนะคะ แต่ก่อนจะลงไปเนี่ยขอดูลาดราวก่อน <laughs> มันก็ค่อนข้างที่จะน่ากลัวอยู่นะคะ ไม่ใช่ มันก็น่ากลัวอยู่นะคะ ขึ้นมาได้ยังไงก่อน ไป เดี๋ยวลงไปข้างล่างกันเลยค่ะ yaya ก็ลงมาอยู่ใต้ห้างนะคะ ถ้าลงมาอยู่ข้างล่างเนี่ยก็จะเห็นวิวชัดนะคะ นี่เลย นี่ก็จะเป็น บรรยากาศรอบๆ ก็เห็นไม่มากเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าต้นไม้บังหมด ก็จะเห็นแค่ประมาณนี้ แล้วก็ เนี่ยข้างๆนะทุกคน ตรงนี้นะคะ พ่อก็เอาไม้ไผ่มากั้นไว้ ก็เลย ทำให้ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะคะนี่ ถ้าไม่มีตรงนี้กั้นก็เสียวตกเหมือนกันนะคะ แล้วดู อู้หู อ่ะ จะลงไปข้างล่างจริงๆแล้วนะคะ รอบนี้ เดี๋ยวไปเจอกันข้างล่างเลยค่ะ yaya ก็ลงมาถึงข้างล่างแล้วนะคะ จุดที่น่ากลัวน่ะคือตรงนี้นะคะทุกคน ตรงนี้ลงมา เพราะมันจะแบบต้นไม้มันจะตรงๆแบบนี้เลยนะคะ ส่วนข้างบนเนี่ยยังมีกิ่งมีอะไรให้จับนะคะนี่ แล้วก็พ่อก็เอาไม้ไผ่กั้นข้างๆ ก็เลยไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ แต่ตรงนี้ที่จุดที่น่ากลัวเลย มาเจออันนี้นะคะ ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนี่ ที่ใส่เกลือไว้ให้วัวกินนะคะนี่พ่อก็เอาเกลือมาใส่ในช่อง แบบนี้เลย มีเกลือแล้วก็มีน้ำนะคะ แต่ตอนนี้วัวพ่อเนี่ยน่าจะไปหาหญ้ากินกันหมดละ
我去。
เดี๋ยวสักพักหนึ่งเราสามคนก็จะกลับกันแล้วค่ะ เราสามคนก็เดินทางกลับแล้วนะคะ เมื่อกี้ yaya ไปเก็บส้มข้างบนต้นไม้บนห้างมาด้วยนะคะ นี่หวานมาก <laughs> ล้อเล่นนะคะทุกคน ส้มเนี่ยเอามาจากบ้านนะคะ พ่อแม่ yaya พวกเราก็เดินขึ้นเขามาแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ถึงนะคะ ยังอีกยาวไกลเลย แต่ก็ขากลับก็อุ่นใจนะคะ <laughs> เพราะว่ามีพ่อกับแม่ด้วย ขามาเดินมาคนเดียวนะคะ จะระแวงหลังระแวงซ้ายระแวงขวานะคะ แต่ก็ไม่มีอะไรหรอก <sighs> เดี๋ยวเราไปเจอกันข้างบนนู่นเลยแล้วกันนะคะ มาถึงที่นี่แล้ว กระท่อมนี่ค่ะ ที่มีม้าสองตัวอยู่ตรงนี้ ม้าตัวใหญ่มาก ม้ามันจะกระโดดถีบ yaya ไหม <laughs> เหนื่อย เหงื่อแตกกันเลยทีเดียว เมื่อกี้พ่อก็เอาเกลือไปให้มันกินละ แต่ว่ามันกินอยู่ อ๋อ นึกว่ามันไม่กิน จับม้า
ระวังกระโดดนะ
เดี๋ยวม้ากระโดดถีบนะคะทุกคน จุจิเชงแล้วชูเหรอ
是。
<laughs> ก็คือม้าเริ่มหันตูดใส่พ่อแล้วนะทุกคน ได้แล้ว นี่แหละค่ะ พ่อก็มัดม้าเอาไว้นะคะ เพื่อที่จะจูงไปหาที่กินน้ำนะคะ ม้ามันจะได้คุ้น จะได้ชิน จะได้รู้ทางนะคะ ว่าเวลาหิวน้ำเนี่ยต้องไปทางนี้นะ ทางนี้นะ อย่างนี้นะคะ ไม่งั้นช่วงหน้าแล้งเนี่ย ม้ากับวัวน่ะจะไม่มีน้ำให้กินเลยนะคะบนนี้ โอเค เดี๋ยว yaya ก็จะกลับก่อนเลยนะคะ เพราะว่าพ่อกับแม่น่ะก็ยังไม่กลับ อีกสักพักนึงค่อยกลับนะคะ yaya ก็จะเดินไปก่อนนะคะ เพราะว่าพ่อเนี่ยต้องเอากระดิ่งให้ม้าใส่ด้วยนะคะ เวลาม้าไปอยู่ตรงไหนเนี่ย จะได้ยินเสียงกระดิ่งนะคะ พ่อจะได้รู้ว่าเออม้าอยู่ตรงนี้นะ อยู่ตรงนี้นะคะ น่าจะประมาณนี้นะ <laughs> แล้วก็เดี๋ยว พ่อกับแม่ค่อยตามมาทีหลังนะคะ เดี๋ยวยาก็จะไปที่รถแล้วก็กลับบ้านเลย yaya ก็จะขอตัวลาทุกคนตรงนี้เลยแล้วกันค่ะ ก็คือเหงื่อแตกกันเลยทีเดียวนะคะ เดินขึ้นเขาเนี่ย อากาศร้อนด้วย อ่ะ เอาไว้เจอกันได้ใหม่คลิปหน้านะคะว่าจะไปที่ไหนหรือว่าจะไปนอนในป่าไหนนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย